เป๊ก สัณณ์ชัย เปิดใจหลังบวชนาน 3 เดือน เผยน้ำหนักลดลง 12 โล เพราะสิ่งนี้ ลาสิกขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคุณเป๊ก สัณณ์ชัย เองตระกูล สามีของคุณธัญญาธัญเรศที่ก่อนหน้านี้โกนหัวเข้าพิธีบวชครั้งที่ 5 ในชีวิต ที่วัดป่าดาราภิรมย์ พระอารามหลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ได้ฉายาว่าปัญญาชโย ล่าสุดคุณเป๊ก สัณณ์ชัยก็ได้เปิดใจกับสื่อให้สัมภาษณ์ครั้งแรก หลังจากที่ลาสิกขาว่าบวชรอบนี้นานถึง 3 เดือนก็ได้อะไรกลับมาเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะความสงบสภาพจิตใจ ซึ่งจริงๆก็บวชมาหลายครั้ง และการบวชครั้งนี้ก็มีการวางแผนมานานแล้ว เพราะความจริงตั้งใจจะบวชทุก 5 ปี ไม่ใช่การบวชแก้เคล็ดแต่อย่างใด และในอนาคตก็จะบวชอีกแน่นอน และที่ดูผอมลงมากขนาดนี้ เพราะว่าตอนบวชค่อนข้างที่จะเคร่งครัด ทานมื้อเดียว แล้วก็ไม่ทานเนื้อสัตว์ ส่วนใหญ่จะกินมังสวิรัติ นั่นทำให้น้ำหนักหายไปกว่า 12 กิโล ส่วนในอนาคตก็จะละทางโลก แล้วก็บวชตลอดชีวิตหรือไม่นั้น คุณเป๊ก สัณณ์ชัยก็บอกว่า 60-70 ค่อยว่ากันอีกที นั่นเองละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ จากทางทีมงานค่ะ